ครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับโอ้มีลมอยู่ท่านผู้ชมอยู่กุดปูเย็นอยู่ นะครับ มาหาปูตองวดแล้วนะปูเนาะ
งาน
ให้ FC เบิ้งนะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่เป็นชุดที่ ปูเน้นนะครับเลขขยันมาล่างนะครับปูกระยำไห้นะครับผมสูตรปู72พี่น้อง นะครับเลขขยันมาล่างปี68นะครับผมให้ติดไว้นะครับผม
งานเกียรติ
ให้ติด135นะปูเนาะ
กลัวจนกลัวมันจะหลุด <laughs> งาน
จนกว่ามันจะหลุด ยังไม่หลุดพี่น้องตั้งแต่ต้นปี68ยังไม่หลุดนะครับเลขล่างนี่จะติด135มาทุกงวด นะครับงวดที่ผ่านมาครับมาหาปูโค้งสุดท้ายนะครับชุดเน้นเม็ดเดียวนะครับ3ตัวหางเดียวที่ปูเน้นให้ นะปูว่าเอาชุดนี้ไปเด้อนะครับชุดเน้นเม็ดเดียวคือ875นะครับ ตัดเอาปูว่าอันนี้เป็นชุดบนนะ875เกือบ3ตัวที่พี่น้องถ้าเป็น876นี่เข้า3ตัวพุ่นเนี่ย87ปูว่าตัดเอา75 85นี่ปูตัดให้แหละเหลือแต่87นะครับแล้วก็ชุดที่ FC ถามมาหลายก็คือเลขวิ่งปูพี่น้อง เลขเด่นนะครับผมเลขวิ่งเข้าสู่งวดเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บนกับล่างนะ
งวดที่แล้ว7กับ8มาด้วยกันนะครับ7กับ8งวดพุ่นกะ
กับ3
4 4กับ3 3กับมาบนล่างท่านผู้ชม
63กับ32
6 3กับ3 2พี่น้อง
นี่
หลังงวดนี้4
94 กับ54
9 4 5 4พี่น้อง นี่ ครับเข้าดีที่พี่น้องเลขปู นะครับ นี่งวดที่ผ่านมาอันนี้ชุดที่เป็นชุด3ตัวที่ปูให้ ครบบน7 8 9 3 5เห็นไหมพี่น้องมา8 7มาตัวเน้น นะครับมาหาปูตองวดปูให้แล้วนะครับชุดเด่น2ตัวพี่น้อง งวดนี้ปูวาซีกับหาเด้อท่านผู้ชมเด้อ หาตัวมาใส่เลยนะครับ
เอา
ชุดล่างปูให้แล้ว4 3 5 3 5 4
เอาครบบน เดี๋ยวครบบนให้ป่ะ
ครบบนชุดบนมาเนี่ย
นั่นครบบนครับ ครบบน โอ้ยครบบนดอกบนล่างเลย
บนล่างบ่ปู
มันเรียกมันหลายหลายสูตรซ้นกัน
ครับ
นี่เรียกเหลือเยอะสี่โตนะมันสิง่ายเลยบนล่างเลย4ตัว3
ครับ
4 5 6
ครับ
บนล่าง จับเสียงจับสิกันเลย
ครับ
มันสิง่ายนะ
จับตัวใดละปูบาด
เดี๋ยวจับให้บัตร
เขียนบนเส้นนี้ก็ได้ปู
ว่านั่นละใส่ใกล้
ครับ แต่ว่าเหล็กเด่นเหล็กวิ่งปูทำชมที่ FC รอที่ถามปูให้ตั้งแต่ตองวดแล้ว4กับ5ดับมาหาปูตั้งแต่วันที่2นะครับ2 เมษาปูก็ให้เลยนี่4กับ5นะบ่ต้องรอหรอกพี่น้อง
8 6 4
8 6 4
6 4
764ท่านผู้ชม
ตัดออก 6 5
ครับ
6 5แต่จับก็ 6 5 5 4 5 4นี่บนล่างนะ
โอ้54
แม่น
แค่นี้บ่ปูมี64 65 54แค่นี้
แม่นมันไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
จะบ่มานี่บ่ปู63ตัวเก่าอีกบ่
มันก็ มาก็จับใส่ลักนั่นเลย อาจจะมาน้ำกันวัดสโตเรียกว่ามันส้นกันหลายนะ
ครับ ครับ ตัวเน้นตัวนี้ให้ปูได้ปูจะตัวเน้นมาปู ครับผม เขียนชุดบนปูนั่นน่ะ
มันก็บนอยู่แล้วนี่เดี๋ยวนี่ <laughs> แต่ตามตัวมันก็ต้องบนเนาะ บน เอาเน้นเลย
ไม่โทษนะปู่
เน้นเนาะ
ค่ะ
ครับเน้นๆเอาปูว่าแต่มันให้เน้นคักเน้นแน่ปูอย่าว่าล่ะ
เอา
64พี่น้อง64นี่ตัด2ตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น 6 4แล้วก็หาหลัก ร้อยถ้าบ่มัก8ก็เอา7 6 4 8 6 4
ครับ ครับ
หรือหา5 6 4 3 6 4ก็ได้คือเน้น6 4 ตัวเดียว
เอา ครบบนปูพี่น้องครบบน 3 4 5 6นะครับครบบนถามว่ามักชุดที่ปูจับให้นะจับเอาในนี่
แม่น แม่น มันเป็นบนราง
มาได้บนล่างบ่ปู
แม่นเพราะว่ามันซ้นกันบนราง
ครบบนครบบนล่างเพราะว่ามันชนล่างกับ3 4 5 เนาะปูเนาะ
แม่นแม่นนี่หา4 กับบนราง
เอ้า 4 5นี่กับบน โอ้มัน
คือ 4มาบนหามาล่างนี่ฮะ
โอ้ครับมาได้บนล่าง
เออนี่ แม่น เอานี่เน้นเลย
เน้น53
แม่นตัวเดียวอันนี้ก็
แต่ว่าชนกันบนล่างคือ54
แม่น วันนี้น้อยเรียกว่านี้น้อย
น้อยท่านผู้ชม
เน้นไหนเลย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ บ่หลายคู่ดอกปูว่า
คือเรียกแค่นี้มัน <laughs> มีคู่นึงนี่เรียก4ตัวนี่
แต่ว่าถ้าเป็นเลขเด่นเลขวิ่งนี่
คือนี่เด้มัน
4กับ5เท่านั้นบ่ปู
แม่นสองตัวนี่คือเขาจับใส่พยายามให้ติด
ครับ ครับ
3อัน5กับ4ไว้
ครับ
ถ้าหาตามไล่เบิ้งนั่นหามัน อยู่นี่3กับ4เป็นหลักหน่วย
ครับ
เป็นหน่วยบนหน่วยล่างนะ เขาก็เลยเอา6 4แล้วก็5 3แม่น
64 54
ธรรมดา
ถ้าจับ
มันก็เป็น6 3พร้อมเวลามันนั่นออกแล้ว <laughs> แม่น
พูดถึงถ้าจับ 3 4ก็ได้เห็นบ่ปู 3 4 5 3ก็ได้
แม่นแต่ถ้าเฮามาล่างเอามาล่าง บนเอาตัวนี้ดีกว่าเอา6
ครับงวดนี้ท่านผู้ชม แค่วนเอานี่นะครับ3 4 5 6เท่านั้นเป็นชุดบนชุดล่างเลย
แม่น แม่นมีแค่นี้เล่น แม่นบนล่างนี่เล่นได้เพราะมันเหนือเลขตัวเดียวกันเอาบนเอาเนี่ย
ครับ ปูเลยจับ สังเกตป่ะพี่น้องเลขล่างเนี่ยจะเป็นเลขติดเลขขยันมาล่าง
งาน
นี่ เลขขยันมาล่าง135พี่น้อง
135 เพื่อมานำกันมาเนี่ย
อันนี้สูตรปู 72
53 ถ้ารถมากก็เป็น เดี๋ยวนี้มี53 54เลขหาลอตเตอรี่ไว้เลย53 54
แต่ว่าในนี่แค่ปูบริจับบ่มีหลักหนึ่งแค่นั้น3กับหามีอยู่แล้วนี่4 3 5 3 5 4นี่ชุดล่าง นะครับชุดบน6 4 6 5 5 4แค่นั้น ส่วนซูมือนี่เลขมันมาเลขออกยากมันออกดีเนาะปูเนาะ นี่งวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเอาชุดเน้นโค้งสุดท้ายเลยพี่น้องเด้อที่ปูจะให้หางเดียวนี่ นี่ครับคืองวดที่แล้วนี่ FC ถ้าได้ผู้ใดได้เบิ่งชุดเน้นโค้งสุดท้ายเนี่ยปูให้หางเดียวแต่ว่าชุดที่ปูให้ต้องงวดจะเป็น3หางนี่ แต่ว่าชุดโค้งสุดท้ายปูให้เบ้าเท่าเมื่อนั้นปูว่าเอาหางเดียวเด้อปูว่า ตัดเอานี่875นี่ เอาอะไรตัวใดปู
อะไรให้เบิ่ง <coughs> คือ เลขอัน6669เห็นปะ669นี่ มันเลข843
ครับ
843มันเอามาออกเบิดนี่เนี่ย
ครับ
เลขตัวเก่านี่เห็นปะ863มันเอาหลักแสนมานี่เนี่ย
ครับ
ตัวกลางมันออก
ครับ
เป็น8เนี่ยหลักร้อยก็อยู่หม้องเก่า
ครับ
3ก็อยู่หม้องเก่านี่ วันนี้มันประมาณท่วมกันอีกเลย669เลย
ครับ6 9
นั่น 669เดี๋ยวนี้เลยจับ
จับ6กับ 7ไปลักร้อยป่ะปัว
6กับ 7 หลักร้อยพาเรียกเรียนห้องบอก4กับ5นี่
ครับ
เอามาพาได้4กับ5นี่มันจะเลขคือ
ครับ
6 7 8นี่ เอา5กับ4ไปพานี่อาจจะได้3ตัว
ครับ
นี่ฮะละ
อืม อืม
เขาจับพยายามจับนี่เนี่ยเอา
ครับ
8 6 4 7 6 4หรือ7 8 4 7 8 5ก็ได้นี่แล้วแต่ผู้ที่จับตามเนี่ยเอาอยู่นี่ไว้2ตัว
ครับ ครับ
นี่แหละ6 7 8ให้มี2ตัว
ครับผม
นี่หลักร้อย
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ก่อนต้นปีแล้วพี่น้อง
315เลขล่างนะ
เลขล่างนี่ครับจะต้องติด315สุงวด นะครับตั้งแต่งวด38ก็มา361ก็มา121ก็มา1 5 1นี่มาทั้ง5ทั้ง1นะครับ23นี่ก็มา3 5 1นี่ก็มาทั้ง5ทั้ง1 50นี่ก็มา5 54นี่ก็มา5 32นี่ก็มา3 36ก็มา3 135นะครับเลขติดล่างมาทุกงวดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ถ้าเลขบนถ้าตัว
ครับ
นั่นได้ก็คืออัน แต่เปลี่ยนกินก็คือมีแต่94 95
ครับ
<laughs> เพราะมันเปลี่ยนอยู่ตลอด
ถ้าสลับหก
แม่น
ถ้ากลับหัวเนาะปัว
แม่น เนี่ยมันเด่นแล้วนี่6 6 4 6 5นี่
เมื่อนี้ท่านผู้ชมเน้นชุดบนนะพี่น้องเด้อ
คือเด่นตัวนี้แหละ
ชุดบนจะมี64 65 54ปูว่าถ้า6กับหัวก็เป็น9
แม่น
9 4 9 5
แม่น แม่นมีแค่นี้เลย
หลักลอยปัว8กับ7มาใส่8 6 4 7 6 4 6 5 5 4เน้นที่64ชุดบน
ถ้าส่วนมากมันสิบอกหกมันปีนอยู่ตลอดอ่ะ
ครับ
นี่อันนี้39เป็น36
ครับผม
อย่างนี้อันเก่า93 เป็น 63
อันนี้ 93ก็เป็น 63นะปัว
ใช่ล่ะอัน
64นี่ก็เป็น 94นี่
เออ 664 94เนี่ย
มันปีน
มันเปลี่ยน
จะตีลังกานะปู่
อ้าวพี่น้องย้ำนะครับเนาะมามื้อนี้ย้ำนะครับเลขเด่นคือ4กับ5เด้อท่านผู้ชมเด้อใครที่รอเลขเด่นปู่72เลขวิ่งพี่น้อง
งาน
เลขวิ่ง4กับ
คือเด่นทั้งสองตัวได้มันชน
5 เด่นทั้ง 2ตัว
กัน แม่นสี่
หรือผู้ใดอยากได้ชุด เลขมาครบบนล่าง
แม่น
3 4 5 6 มาครบบนล่าง
อัน เวียนเอาเลยหมุนเอาเลย
จับเอานี่ท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าแยกบนแยกล่างปูแยกให้ล่าง
แม่น
3 4 5 4 3 5 3 5 4เน้นที่ 53ถ้าบนนะครับ6
มันก็อยู่ในนี่แหละ
4 6 5 5 4นะครับ3ตัว8 6 4 7 6 4เน้น6 4ปูวาอย่าลืมกับ6เป็น9ไว้แน่กัน
กันไว้
ส่วนมากปูให้9เพิ่นเป็น6ปูให้ 6อาจจะเป็น9
เป็น แม่น ตัวเราเป็นได้ตัวนี้
อาจเป็น94 95ท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอนะท่านผู้ชม ชุดล่าง ได้มาแล้วนะครับผม นะครับกราบขอบคุณปูท่านผู้ชมชุดบนมื่อนี้ปูให้ชุดบนมาแล้ว นะครับ
คือเผลอก็เดี๋ยวนี่ละ
ท่านได้ฝันบ่ปู โค้งสุดท้ายรอสรุปนะครับสรุปเน้นหางเดียว
งาน ก็เดี๋ยวนี้พยายามหาหลักร้อย หลักร้อยก็เยอะนี่หลักคิดว่าเลย
ครับผม
ไอ้นี่คือเด่นแล้วนี่
เด่นแล้ว864 764
แม่น6 6 4 6 5นี่คือสองตัวมันเด่นแล้วจะพยายามหาหลักร้อย
ครับ ครับ เอากราบขอบคุณปูท่านผู้ชมให้โชคให้มานนะพี่น้องเนาะ
นี่แหละ หาลอตเตอรี่หา3ไปเลย
หาสามไปเลยปะปูครับผม
แม่นหา3หา 4
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ